ทุกครั้ง ทุกครั้งที่เรา มาวัดมาวา มาแล้วต้อง ให้ได้ปัญญา กลับไป มาวัดนี่ได้สามมาพระบองนี่ได้สามวัด นะ มาได้สามวัดมาวัดเดียวนี่ได้สามวัด คือ วัดแรกนี่คือความสะอาด วัดที่สองคือความ สงบ วัดที่สามก็คือความสว่าง นะ สะอาด สะอาดนี่คือสะอาด จิตสะอาดใจ นะมันไม่ได้สะอาดภายนอก แต่มันสะอาดภายใน ความสะอาดจิตสะอาดใจนี่คือสะอาดจากศีล เป็นผู้ที่มีความสำรวม ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เขาเรียกว่าเป็นผู้สำรวมพอเราสำรวมแล้วปุ๊บเนี่ย เราจะ เราจะ เป็นผู้ที่มีความระมัดระวัง นะระมัดระวัง ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยไม่ให้ตกไปในทางที่ชั่วที่บาป นะ ความอยากมันจะเกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นทางตาเนี่ยแหละตาไปเห็น อะไรขึ้นมา เขาเอาอะไรมาล่ออย่างเงี้ย แต่เขาเอาอะไรมาล่อมันสวยมันงามมันพิสดารก็อยากได้ขึ้นมา อันนั้นแหละเขาเรียกว่าความโลภเกิดขึ้นทางใจปุ๊บเราก็ เก็บมาเป็นของเรา เพราะความอยาก เกิดขึ้นไม่รู้ไม่เท่าไม่ทันมันก็ เกิด เป็นเจ้าเข้าเจ้าของขึ้นมา เดี๋ยวมันจะเป็นทุกข์ตามมาทีหลัง นะหูหูได้ยินเสียง เราไม่สำรวมในหู เดี๋ยวหูก็จะไปหาเรื่องคนอื่นนะว่า เสียงเนี่ยมัน อย่างเช่นเสียงก่อสร้างเสียงตัดหญ้าเสียง ต่างๆนะแม้แต่เสียงคนพูด บางทีพูดไม่เข้าหู นะ พระเทศอาจจะเทศไม่เข้าหูก็ได้ นะ เอามาว่าให้กูเสียแล้ววันนี้นะ เดี๋ยวก็หาเรื่องนะถ้าหูไม่สำรวมหูก็จะหาเรื่องนะ เป็นทุกข์อีก นะจมูก ได้กลิ่น นะ ไม่สำรวม ใช่ไหม เกิดความอยากขึ้นมา เอาอยากกิน อยากโน่นอยากนี่ นะลิ้นไม่สำรวมเป็นยังไงกินข้าว เดี๋ยวก็กัดลิ้น นะรีบกินมันหิว นะ กินข้าวมื้อเดียวไม่มันรีบ ทำงานทำการมาแต่เช้าวิวหมดแล้ว อาจารย์ก็เทศนาน อาหารตักเข้าใส่ปากไม่ทันระวังไม่สำรวมเป็นยังไง รีบกลืนเลยไม่ทันได้เคี้ยวกัดลิ้นตัวเอง ทีมีก้างก็ไม่ได้ได้ดู ติดคออีก นี่เขาเรียกไม่สำรวมทางทางลิ้น ไม่ได้ดูว่าอะไรเกิดขึ้นทางใจบ้าง การสำรวมมัน ลิ้นนี่มันแค่กระทบรส แต่ใจของเรานี่มีความชอบใจของเราไม่ชอบใจของเรา มีกิเลสเกิดขึ้นที่ใจ เราไม่ได้ทันละ ไม่ทันระวังเนี่ย มันก็ทำให้เป็นทุกข์เป็นภัยล่ะ นะแม้แต่ว่า ร่างกายของเรา มันเป็นยังไงร่างกายมาแล้วมันกระทบ ร้อนบ้างเย็นบ้าง นะมีคันบ้างมีปวดบ้างมีเมื่อยบ้างเนี่ย เราไม่รู้จักทนไม่รู้จักสำรวม นะ สุดท้ายก็เป็นทุกข์เหมือนเดิมเดิมมันก็จะเกิดความบ่นขึ้นมา มาฟังธรรมปวดแข้งปวดขา นะ นั่งนานไปเดี๋ยวเหน็บชากินเดี๋ยวจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต คือมันปรุงแต่งไปเยอะ แต่สุดท้ายก็ฟุ้งซ่านสุดท้ายก็ เป็นทุกข์อีกเห็นไหมความทุกข์เกิดขึ้นมา จากตาหูจมูกลิ้นกายใจจากการไม่สำรวม ถ้าเราสำรวมอยู่นิ่งๆเราจะเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างมันแป๊บเดียวมันก็ผ่านไปแป๊บเดียวมันก็ผ่านไปนะ มันไม่ใช่มีอะไร นะที่ทำให้เรามาบ่นมา เราไม่ไปสนใจมันแค่รู้แล้วก็มันก็ผ่านไปผ่านไป อันนี้แหละเขาเรียกว่าสะอาด เป็นผู้มีศีลศีลสำรวม อ่าศีลนี่ไม่ใช่ศีลห้าศีลแปดศีลอะไรนะ เกิดจากศีลสำรวม อ่าการระมัดระวังเนี่ยเป็นศีลนะ จิตใจเราจะเป็นปกติ จิตใจจะไม่เดือดร้อนจิตใจมันจะไม่มีความอยากวุ่นวายอะไรมาก นี่เกิดจากการศีลดีศีลดีนั่นแหละเป็นรั้ว รั้วป้องกันไม่ให้ ความชั่ว ไหลมารั่วรดจิตใจของเรา ใจเราก็จะเป็นผู้ที่ ปราศจากความวุ่นวายปราศจากความเดือดร้อนใจ ใจก็มีความสุขขึ้นมาได้ นะสุขจากศีลก็เรียกว่ามันสะอาด สะอาดภายใน ย่อมนำมาสู่ความสะอาดภายนอก ใช่ไหม มันสะอาดภายในมันสะอาดแล้วข้างนอกก็สะอาด ร่างกายจิตใจใบหน้า ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นผู้ที่หน้าตาสดใส นี่วัดแรกผ่านไปได้ ใช่ไหมเรามีถ้าเราผ่านวัดแรกได้นะ เราก็จะผ่านเข้าสู่วัดที่สอง นะวัดที่สองก็คือความสงบ ในเมื่อเราไม่เดือดเนื้อร้อนใจอะไร เป็นผู้ที่ ไม่มีวัวสันหลังหวะนะเป็นผู้ที่ไม่มีคดีเก่าเป็นผู้ที่ไม่มีปกปิดซ่อนเร้นอะไรไว้ นะเพราะคนมีศีลเนี่ยมันจะไม่มีอะไรปกปิด นะไม่ได้ปกปิดความชั่วอะไรไว้หรอกไม่ได้มกเม็ด นะเป็นผู้ที่สะอาดแล้วเนี่ย จิตย่อมสงบ ใช่ไหมความดีก็จะถึงพร้อมขึ้นมาเพราะว่าจิตใจมันสงบ นะศีลห้าเราก็สงบ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปดมดเท็จไม่ดื่มสุราไม่อะไรเนี่ย พอเข้ามาแค่นั้นนะ มาเจอธรรมะมาเจอเพื่อนฝูงมาเจอสิ่งแวดล้อม ที่มัน วิเวก ที่มันสงบสงัดจากอกุศลอกุศลธรรมทั้งหลาย สงัดจากบาปความชั่วร้ายทั้งหลาย เนี่ยภายนอกมันมันวุ่นวาย พอเข้าถึงมาข้างในเนี่ยมันสงบ ทำให้ใจของเราสงบไปด้วย จิตใจก็สงบดีจิตใจก็ รู้สึกว่ามัน ไม่วุ่นวาย จิตใจเย็นขึ้นเมื่อมันสงบมันจึงเย็น เมื่อไม่สงบมันก็ไม่เย็นอ่ะ คือมันไม่สงัดจากกามไม่สงัดจาก บาป ยังมีความต้องการโน่นต้องการสิ่งนี้ เยอะแยะเต็มไปหมดในชีวิต อันนี้เราไม่สงบล่ะ อ่าพอเข้ามาวัดปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะปล่อยลงไป อยู่กับตัวเองอยู่กับคนรอบข้าง เขาไม่ได้เร่งรีบเขาไม่ได้ มีจิตใจที่เร่าร้อน พอไอร้อนมันสงบลงเนี่ยมันมันไม่มีเนี่ย เราจะสัมผัสไอเย็นล่ะ ไอเย็นเกิดขึ้นในจิตใจของเรา เห็นไหมว่าโอ้ชีวิตมันร่มเย็นอย่างนี้เนาะ เริ่มเข้าใจชีวิต เพราะอยู่ในวัดที่สองนี่แหละ วัดความสงบความไม่เดือดเนื้อร้อนใจความเป็นธรรมชาติของจิตของใจความเป็น มิตร มีความอบอุ่น มีความพอดีพอดีของมัน เป็นชีวิตที่ไม่เร่งรีบเป็นชีวิตที่อยู่กับตัวเอง ค้นเจอตัวเองได้ นี่ความตั้งมั่นของจิตของใจก็เริ่มมีขึ้นนะเป็นกำลังใจ นะอยู่อย่างไม่ วุ่นวายอยู่อย่างสงบจริงๆนะสงบกายสงบใจสงบจากกิเลส ความเร่าร้อนความดิ้นรนแสวงหาทั้งหลายทั้งปวง จบลงสิ้นลง วัยเกษียณวัย พ้นจากการจัดงานแล้วเนี่ย ควรจะมาในสถานที่อย่างนี้ แต่ไม่ควรไปในสิ่งที่ยังต้องไปลงทุนยังต้องไปดิ้นรนแสวงหา ยังต้องไป ทำมาหากินเขาให้เกษียณอายุแล้ว ที่เราก็หลงไป เนี่ยเพราะหนี้เก่าก็มีเพราะอะไรหลายอย่างทำไว้ ชีวิตอยู่ร้อนนอนทุกข์ หาความสงบไม่ได้ นะฉะนั้นบั้นปลายชีวิตของเราควรจะแสวงหาที่ สงบ นะสงบจิตสงบ ใจสงบกิเลส นะก็ต้องมาหาที่สถานที่อย่างนี้ ที่มีเพื่อนแวดล้อมดีมิตรดีสหายดีครูบาอาจารย์ดี ธรรมะดีอาหารปลอดภัย เป็นอยู่ด้วยความปลอดภัย นะทุกอย่างรู้สึกมันถ้ามันปลอดภัยแล้วมันไม่ห่วงอะไรละ จิตใจเราจะ นั่งสมาธิหรือไม่นั่งสมาธิมันก็สงบ นะพบความสงบ ที่ไหนสงบ นะนะมันก็มีความสุข นะ นัตถิสันติปรมังสุขัง นะ ความสุขอื่นใดยิ่งกว่าความสงบนั้นไม่มี นะพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ เมื่อมันมีความสุขแล้ว มันก็จะเจอวัดที่สามละ วัดที่สว่างมันจะสว่าง นะเมื่อมันสงบลงไปได้มันก็สว่าง สว่างด้วยอะไรสว่างด้วยปัญญา นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญานั้นไม่มี สว่างโลกด้วยแสงอาทิตย์ สว่างจิตก็ต้องด้วยแสงธรรม เมื่อเรามีความสงบแล้วเราจิตใจเราจะรับ รับธรรมะได้นะ เราจะฟังธรรมรู้สึกว่ามันมีอรรถรส มันมีรสชาติมันมีความซึ้งใจนะ พระพุทธเจ้าตรัสถึงสัพพะรสังธรรมะละโสชินาติ รสอื่นหมื่นแสนก็ไม่แม้นสู้รสพระธรรม รสพระธรรมนี่มันซึ้งใจ นะเราจะฟังธรรมรู้สึกมันกินใจแล้วกัน นะรสอื่นนี่ มันทำให้เรา ชอบเราติดเราหลงอยู่ในรสในชาติ แต่รสของธรรมเนี่ยมันทำให้เราคลายเราออก จากความยึดมั่นถือมั่น คลายออกจากสิ่งที่มันมีความทุกข์เนี่ยนะ ฟังธรรมแล้วมัน มันปลอดมันโปร่งโล่งสบายใช่ไหม รู้สึกมันโอ้นี่เนี่ย มันออกจากทุกข์ได้ แต่รสอื่นเนี่ยมันทำให้เรา ขันก็ไปอยากจะมีอยากจะเสพมากขึ้น กับอยากดิ้นรนแสวงหามาให้ได้เยอะๆอีก นะอยากจะครอบครองอยากจะเป็นเจ้าของ นะ มันอาจจะมีรสหวานรสหอมรสอร่อย แต่แต่มันมีทุกข์แฝงอยู่มีความกังวลแฝงอยู่มีความไม่อิ่มแฝงอยู่ แต่รสของธรรมนี่ ตรงกันข้ามนะ ทำให้เรา อิ่มไม่กินแต่อิ่มอ่ะ แค่ฟังไงนั่นแหละไม่ต้องเอาไปใส่เข้าไปในปาก นะแค่ใช้หูฟังใช้ใจรับรู้ นะดูพิจารณาตาม เกิดความอิ่มขึ้นมาเกิดความซาบซ่านขึ้นมาเกิดความปิติยินดีขึ้นมา นั่นก็เป็น อิ่มได้เหมือนกัน พออิ่มได้มันเกิดปัญญา ปัญญาที่ไม่เคยได้เกิดมันก็เกิด ไม่เคยได้ยินมันจะได้ยินไม่เคยเกิดมันจะเกิดขึ้นมา ปัญญานั้นคือเป็นเครื่องที่จะนำไปสู่ความปล่อยวาง นะ สุขก็ต้องปล่อยวางทุกข์ก็ต้องปล่อยวาง นะเราสร้างความสุขขึ้นมาได้เราต้องวางความสุขให้เป็น เรามีทุกข์ขึ้นมาได้เราต้องวางความทุกข์ลงให้เป็น ไอ้นั่นเขาเรียกว่าปล่อยวาง ความปล่อยวางว่างจากตัวจากตนความไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ย ต้องอาศัยการประพฤติปฏิบัติ นะไม่งั้นเราจะทุกข์ตลอดไปนะ นะเพราะว่าของหนักทั้งนั้นน่ะสิ่งที่เอาเข้ามาเนี่ย จะเป็นความสุขก็ดีจะเป็นความทุกข์ก็ดี นะเราจะต้องมีความสุขเราก็ต้องรักษาไว้ แบกไว้ ถ้าความสุขมันพังไปมันหายไปมันพลาดพลาดไปล่ะ เราก็จะมีความทุกข์ขึ้นมาอีก แม้แต่ความทุกข์ เราก็ต้อง วางลงนะเพราะความทุกข์มันจะอยู่กับเราตลอดเวลา เพราะมันไม่ได้ดังใจเพราะมันไม่ได้ดังปรารถนาเพราะจะต้องพลาดพลาดเนี่ยเป็นทุกข์ทั้งนั้น ถ้าเราเอามาแบกไว้เอามาเก็บไว้ มันก็จะเป็นระเบิดที่เกิดขึ้นที่ใจของเราเนี่ยนะ ฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องวาง นะวางทั้งสองอย่างลง ด้วยจิตใจอันปล่อยวาง นะ คิดจะเอามันก็จะหนัก นะคิดจะผลักมันก็ไม่พ้น ปล่อยวางว่างจากตัวจากตนนะจึงหลุดจึงพ้นจึงถึงนิพพาน นะ ยอมเป็นก็เย็นได้ ยอมไม่ลงก็ปลงไม่ได้ นะมันต้อง มันต้องยอมลงให้ได้นะ นะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่แน่ไม่นอนเอาไปอะไรไม่ได้หรอก นะทุกสิ่งวางไว้บนโลกนี้หมด มีแต่บุญแต่บาปที่ติดตัวไป ดังนั้นปัญญาเราต้องเข้าถึง ทุกสิ่งทุกอย่างเห็นตามความเป็นจริง ว่ามันไม่แน่ไม่นอน สิ่งที่แน่นอนคือต้องนอนแน่แหละ ตายแน่ๆไม่เร็วก็ช้าในวันนี้แหละทรัพย์สินเงินทอง มียศก็ต้องเสื่อมยศมีลาภก็เสื่อมลาภมีเงินมีทองก็เสื่อมไปหมด ไม่มีอะไร ที่จะอยู่กับเราค้ำฟ้าได้ล่ะ ไม่มีอะไรเป็นของของเราเลยที่หลงยึดนั่นยึดแน่นออกไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเราไม่มีปัญญา เรายังไม่มาถึงวัดที่สามนี่แหละ วัดแห่งสว่างอารมณ์เนี่ย นะเพราะปัญญามันยังไม่ถึง จึงจำเป็นต้องมาสร้าง มาภาวนาปัญญาที่มันจะวางได้นี่คือปัญญาจากการภาวนา ต้องมีสติอันมากต้องมี สัมปชัญญะสติสัมปชัญญะ นะต้องมีศีลประกอบนะต้องมีสมาธิเป็นที่ตั้ง นะแล้วก็ต้องมี รู้เห็น นะสิ่งที่กำลังปรากฏในชีวิตจริงๆนะรู้เห็นทุกข์จริงๆ คนที่เห็นทุกข์นั่นแหละถึงจะเห็นธรรม ถ้าไม่เห็นทุกข์เลยเนี่ย มันจะเห็นธรรมไหมล่ะ มันจะเบื่อหน่ายโลกไหม จะเบื่อหน่ายผัวเบื่อเบื่อหน่ายเมียไหม เบื่อหน่ายสิ่งที่เป็นอยู่ไหมล่ะ ไม่เคยเข็ดไม่เคยหลาบหนี้สินเบื่อหน่ายไม่หนี้สิน ถ้าเบื่อจริงอย่าไปกู้ต่อสิ มันต้องเข็ดมันต้องหลาบบ้าง เวลามันทุกข์ขึ้นมาเนี่ย ทุกข์จะเป็นจะตายเอา ฉะนั้นเราต้องเบื่อหน่ายจริงๆมันถึงจะออกจะวาง จะเห็นโทษเห็นภัยนะคือถ้ามันยังไม่เห็นโทษเห็นภัยของการเกิด ของการมีชาติมีภพต้องเวียนว่ายตายเกิดอย่างเงี้ยไม่รู้แจ้งเห็นจริงตรงนี้นะ มันก็ยังอยากเกิดอยู่ มันก็จะอยากจะอยู่บนโลกอยู่มันก็ยังอยากจะเป็นอย่างนี้อยู่อ่ะ ชาติหน้าก็ขอให้กลับมาเจอกันอีกเถอะพ่อมึงดีจริงๆก็ดีจริงๆอ่ะมันลงที่ติดอย่างเงี้ย ไปไหนกันไม่ได้ ในทางตรงข้ามเนี่ย ถ้าคนเจอสิ่งที่ไม่ดีๆล่ะ ผัวก็ไม่ดีลูกก็ไม่ดี อะไรก็ไม่ดีทั้งนั้นน่ะ เห็นทุกข์นั่นแหละมันถึงจะเห็นธรรม โอ้ ภัยของการเกิดเป็นอย่างนี้เนาะ เกิดมาแล้ว เจอแต่สิ่งอะไรก็ไม่รู้ นะนึกได้ผัวก็นึกว่าผัวดีมันก็ไม่ดีอีกได้ลูกขึ้นมานึกว่ามันจะดีมีความสุขมันก็ไม่ดีขึ้นมาอีก ได้อะไรมันก็ไม่ดีทั้งนั้น นะเพราะว่ามันก็คือ สิ่งที่มันสร้างขึ้นมาก็คือกรรมเก่าของเราเสกสรรปั้นแต่งขึ้นมา ไม่ได้โทษสิ่งนั้นไม่ดีสิ่งนี้ไม่ดีหรอก นะมันเป็นวิบากกรรมของใครของมัน แต่ทุกสิ่งก็ต้องวนเวียนอย่างเงี้ยเราไม่ใช่กรรมกรรมดีตลอดเดี๋ยวมันก็ต้องเจอไม่ดีอยู่ดี ดีบ้างไม่ดีบ้าง สุดท้ายก็ต้องตกไปสิ้นไปดับไปสลายไป ชีวิตไม่แน่ไม่นอน มีขึ้นมีลงมี เกิดมีดับ นะ มันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นถ้าเราไม่มีปัญญารู้แจ้งสว่างขึ้นมาเนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะมาวัดมาวาพาตัวเองมาถือศีลปฏิบัติธรรมได้เลย ชีวิตนี้ก็จะเป็นหมันต่อ เกิดมาแค่เกะกะโลก นะเกิดมาแค่เกะกะเจ็บ เกิดแก่เจ็บตาย ไม่ต่างอะไรจากหมูหมากาไก่ ความดีก็ได้ทำนิดเดียวชีวิตก็จะหมดไปเสียแล้ว นะเพราะหมดไปกับ ลาภยศสรรเสริญธุรกิจธุรการชีวิตของเรา เห็นไหมนี่เพราะว่าเราเป็นผู้ที่ ยังไม่เข้าถึง นะเข้าถึง พุทธะนะยังไม่เข้าถึงสัจธรรม นะเราจึงวางไม่ได้ มีอะไรเราก็ยึดไปหมดทั้งชีวิตนะ เต็มบ้านเต็มเรือนเต็มนอกบ้านนอกเรือน นะ สุดท้ายก็ ชีวิตหนักไปเปล่าๆนะ ตายไปก็ความดีก็ไม่พอก็ต้องกลับไปเสวยวิบากกรรมต่อ กลับมาเกิดเป็นต่ำกว่ามนุษย์อีกเยอะแยะเลย จะเป็นมนุษย์ได้ต้องเป็นผู้ที่มีใจสูง นะเหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ต้องเสียทีที่ตนได้เกิดมาเนี่ย คือมันไม่ได้มาทำคุณงามความดีอะไรมากมายเลยชีวิตเนี่ย มันมีแค่ กิน เกียรติกิจกาม เราก็ตายไป นะ ตามประเพณีปู่ย่าตายายไม่เคยสอนหรอกเรื่องภาวนาเรื่อง สติสมาธิปัญญาไม่เคย จะไปเคยได้ยังไง วัดวาไม่ได้เข้ากันเลย มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นนะที่จะสอน มีพระสงฆ์เท่านั้นนะที่สืบทอดสอนมา พ่อแม่เราไม่มีโอกาส ตัวเรายังไม่มีโอกาสเลย ไปโทษพ่อโทษแม่ไม่ได้หรอก ตัวเรายังไม่มีโอกาส มาประพฤติปฏิบัติขัดเกลาอะไรเนี่ย เราก็จะได้ไปย่ามใจว่าเราจะกลับมาอยู่ในฐานะเดิมได้อีก นะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆล่ะ นะครับมีแต่เปลี่ยนไปในทางที่ทุกข์ นะมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้มันใช้นี่มันมีวิบากกรรมเก่า เท่านั้นเองที่เราสุขก็เพราะเราทำดีมาในอดีต เดี๋ยวบุญก็หมด ชาตินี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายเดี๋ยวไปเสวยกรรมเก่าอีก หนักกว่าเดิมอีก นะฉะนั้นบั้นปลายชีวิตของเราก็ควรจะ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานี่ดีที่สุดละ อย่างอื่นมันเอาไปไม่ได้ทำมาทั้งทั้งชีวิตแล้ว ทั้งโลกแล้ววางมันลงบ้างจะได้มีเวลา สร้างสิ่งที่มันเป็นเสบียงติดตัวเราไป แม้จะว่ามันยังไม่ถึงมรรคผลนิพพานอย่างเงี้ย เราก็เป็นมีเหตุปัจจัยให้เราไปเกิดในที่ดี เป็นเทวดาได้เป็นพรหมได้หรือกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกได้ เป็นคนรวยสวยงามเป็นผู้มีปัญญาได้อีก มันสร้างบารมีต่อก็ทำให้ถึงที่สุดนะนะ อันนี้จึงเป็นผู้ที่มีความฉลาดมีอุบาย นะใช้ชีวิตอย่าง มีคลาสสิกนะใช้ชีวิตอย่างรู้คุณรู้โทษนะเป็นผู้ที่ช่ำชองในชีวิตจริงๆเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิต นะแต่ถ้าเป็นปุถุชนคนทั่วไปก็ เหมือนเดิม นะยังถูกกิเลสครอบงำยัง ถูก นะโลภะความโลภความโกรธความหลงครอบงำอยู่ออกไม่ได้ นะติดหมด ผักเส้นเดียวก็ติด นะ อย่าว่าติดติดสัตว์อะไรเลยนะ เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว เป็นเรื่องธรรมดาบางคนหนักกว่านั้น ติดโลกติดหลานหนักกว่านั้นติดสามีติดภรรยา หนักกว่านั้นก็ติดธุรกิจการงาน วางไม่ได้ ติดเที่ยวติด สารพัด ไม่เป็นสาระแก่นสารนะแต่เป็นข้ออ้างของกิเลส เนี่ยที่มันมีอยู่ในหัว หัวใจของเราเต็มไปหมดเลย คือหัวใจเราเป็นสนิมว่างั้นนะ สนิมใจ มันยังไม่ขัดยังไม่ล้างนี่ออกมาไม่ได้หรอกบ้านช่อง ออกมาทำคุณงามความดีออกมาทำคุณงามความดีเนี่ยถูกกักถูกกันถูก ไอ สกัดไปหมดอะ แต่ออกไปทำบาปทำกรรมออกไป หาสิ่งที่มัน เป็นอกุศลมาใส่ตัวนี่ ออกไปง่ายมาก นั่นแหละคือมาร ฉะนั้นเราก็ จงเป็นผู้มีปัญญาซะก็คือมาวัดที่ป่าบองก็ขอให้มันได้ ความสะอาด ก็คือได้ศีลกลับไป ได้ความสงบ ก็คือได้สมาธิ กลับไป ได้มีความสว่างก็คือได้มีปัญญากลับไป นั้นมันจะได้ เป็นวัดที่สวยงาม วัดจิตวัดใจ วัดที่มันสมบูรณ์ เราจะได้ ดำเนินชีวิตอย่างมีประโยชน์กับชีวิตที่เหลือน้อยเนี่ย ชีวิตนี้ น้อยนักสำคัญนัก เราต้องเดินทางให้มันถูกต้อง ตรงทางตรงธรรม เราจะมีความสุขในบั้นปลายชีวิตต่อไป ก็ขอโมทนา สาธุกับทุกท่านได้มาถวายภัตตาหาร ให้ทานในวันนี้แล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญเป็นผู้ที่ไม่ขัดสนอับจน ในทุกภพทุกชาติมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้ แบ่งปัน ได้ตลอดเวลาขอให้มีความสุขในชีวิตและครอบครัว บริวารดีลูกดีหลานดีเหลนดีตลอดเจ็ดชั่วโคตร ก็ขอให้ได้มีดวงตาเห็นธรรมได้มีโอกาสไปประพฤติปฏิบัติธรรมในชีวิต นะก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเทอญ